โอ้ท่านกามเทพคงเกลียดขี้หน้าเราแล้วใช่ไหม เกิดความรักครั้งใดบ่เคยได้ลุ้น อยากจะเจอเนื้อคู่แต่ดันไปเจอเนื้อตุน โดนเขาต้มซะจนเกือบเปื่อยอยู่เรื่อยไปน้องโดนสวมเขาแต่ว่าเขาได้สวมกอดน้องเฝ้าคือทอดแต่อายก็สอดไปฮอดเขาบ่ว่าสิไปฮักไผคนที่ช้ำก็คือเฮาต้องมาคอยปวดหัวกลุ่มหากุหลาบละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเว มาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเท หัวใจสิเพกลมมาทันว่าคุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บ่เคยสมหวัง